ลูกบ้านไหนที่กตัญญูจะไม่เคยอด ไม่เคยตกต่ำ แม้ในยามเจออุปสรรคและยามลำบาก เพราะความดีที่คอยดูแลพ่อแม่ จะเป็นบุญส่งนำทางชีวิต ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างที่เราตักให้ท่าน มันคือพรที่ย้อนกลับมาหาเราเสมอ และพรนั้นจะส่งเสริมเพิ่มบารมีให้สำเร็จ เพราะชีวิตคนเราจะเจริญหรือไม่ ไม่ได้วัดที่ว่าเราทำงานหนักแค่ไหน แต่วัดที่ว่าเราไม่ลืมใครที่เคยเลี้ยงเรามาต่างหาก ทำให้เราเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ยังเดินไม่เป็น ถ้าลูกบ้านไหนมีความกตัญญู บ้านนั้นก็มีแต่ความสว่าง ทำมาหากินอะไรก็ขึ้น หยิบจับอะไรก็คล่อง เงินทองไม่ขาดมือ เพราะแรงใจของพ่อแม่ที่ส่งให้ คือพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก และนี่คือ 8 ข้อดีของคนที่กตัญญู 1. เป็นที่รักและเอ็นดูของผู้ใหญ่ เพราะรู้จักตอบแทนความดี ทำให้ใครก็อยากช่วยเหลือและสนับสนุน 2. มีความสุขใจภายใน การทำความดีต่อคนที่เคยให้คุณ ช่วยเติมเต็มความภูมิใจและความอบอุ่นในใจ 3. มีบุญหนุนนำในชีวิต ความกตัญญูคือหนึ่งในคุณธรรมที่สร้างผลดีให้ชีวิต ไม่ว่าจะในรูปธรรมหรือในทางจิตใจก็ตาม 4. มีความสัมพันธ์ครอบครัวที่มั่นคง ความกตัญญูทำให้บ้านเต็มไปด้วยความเข้าใจและความผูกพันที่เข้มแข็ง 5. เป็นคนไม่ลืมต้นลืมราก ทำให้เติบโตขึ้นมาด้วยความอ่อนน้อมและมีมารยาท รู้คุณคน 6. สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น การกระทำที่ดีถูกส่งต่อได้ คนเห็นก็เกิดความชื่นชมและอยากทำดีตาม 7. เป็นคนที่ไว้ใจได้ คนกตัญญูมักเป็นคนรักษาสัญญา ไม่ทรยศ และยืนหยัดในคุณธรรม 8. ชีวิตมีทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังตอบแทนใครอยู่ จึงตั้งใจทำหน้าที่และอนาคตให้ดีที่สุด เพราะความกตัญญูเป็นคุณสมบัติที่สวยงามอย่างหนึ่งของมนุษย์ และการแทนคุณจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ ทำใจสูงขึ้น เป็นบารมีค้ำจุนชีวิตให้เจริญ